เมื่อแม่ผัวตัดผมลูกสะใภ้จนสั้นเพียงเพราะความเกลียดแต่แค่สามสิบนาทีต่อมาพ่อของหญิงสาวกลับมาถึงบ้านพร้อมกับความลับบางอย่างที่ไม่มีใครในบ้านคาดคิดมาก่อน ความจริงที่ถูกปิดบังจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล บ้านไม้สองชั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงพัดลมเก่าหมุนเอื่อยๆบนเพดาน แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนเงาเส้นผมที่กระจัดกระจายเต็มพื้น ฝนลูกสะใภ้คนใหม่ของบ้าน นั่งตัวแข็งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือสั่นขาเย็นเฉียบ ดวงตาเบิกกว้างมองเงาตัวเองในกระจก ผมยาวที่เคยสลวย ถูกตัดจนเหลือเพียงความสั้นแบบไม่ตั้งใจ กรรไกรเหล็กในมือแม่ผัว ยังมีเส้นผมบางเส้นติดอยู่ แม่ผัวยืนนิ่งจ้องหน้าฝน ด้วยแววตาเย็นชา เธอพูดช้าๆเสียงเบาแต่กรีดใจ ผู้หญิงแบบเธอไม่คู่ควรกับลูกชายฉัน ฝนพยายามกลืนก้อนสะอื้นในลำคอ กลิ่นน้ำมันผมยังโชยแรง แต่มันไม่หอมอีกแล้ว มันปนกลิ่นหวาดกลัวและเสียใจ เธอยกมือแตะปลายผมที่หายไป มันสั้นเกินกว่าจะซ่อน สั้นจนเหมือนถูกลงโทษ ทันใดนั้น เสียงรถจอดหน้าบ้าน ประตูไม้ถูกผลักออกอย่างแรง ชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทา ก้าวเข้ามาพร้อมสายตาคมกริบ เขาคือพ่อของฝน ใบหน้าของเขานิ่งสนิท แต่แววตาร้อนแรง แม่ผัวยืนนิ่งหน้าเริ่มซีด เขาก้าวเข้ามาใกล้ มองลูกสาวที่นั่งตัวสั่น มือเธอยังแตะปลายผม พ่อไม่พูดอะไร แต่หยิบโทรศัพท์ออกมา กดเบอร์ช้าๆแล้วแนบหู ผมมีหลักฐานแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ ขอให้ตำรวจมาภายในสิบนาที แม่ผัวเริ่มถอยหลัง เสียงหายใจเธอเริ่มถี่ แววตาที่เคยเย้ยหยัน เปลี่ยนเป็นหวาดกลัว พ่อหันไปหาฝน ดึงเธอลุกขึ้น มือเขาอุ่น แข็งแรง เธอรู้สึกเหมือนมีโลกใหม่รองรับ แต่เสียงหนึ่งจากชั้นบนดังลงมา แม่ทำอะไรลงไป ลูกชายของแม่ผัว สามีของฝน ยืนอยู่บันไดขั้นสุดท้าย ใบหน้าเขาซีด เงียบงัน แม่ผัวหันขวับ แม่ทำเพื่อแก แต่แววตาของเขา เต็มไปด้วยความผิดหวัง และนั่นคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มพัง พื้นไม้เริ่มสั่น เสียงตำรวจมาใกล้ขึ้นทุกวินาที พ่อของฝนกอดลูกสาวแน่น ขณะเธอเริ่มร้องไห้ออกมา ทุกความรู้สึกพังทลาย อารมณ์แหลมคมจู่โจมทุกคนในห้อง แต่ยังไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่พ่อของฝนจะพูดต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในบ้านนี้ไปตลอดกาล พ่อของฝนยังคงยืนตรง สายตาของเขาไม่ไหวเอน มือที่โอบลูกสาวแน่น เหมือนต้องการปกป้องเธอจากทุกความเจ็บปวดในอดีต เสียงไซเรนของตำรวจเริ่มใกล้เข้ามา ดังขึ้นเรื่อย หาหะ จนสามารถได้ยินเสียงเบรกที่หน้าประตูบ้าน แม่ผัวขยับตัวเล็กน้อย ดวงตาสั่นไหว เหมือนเพิ่งตระหนักว่าความจริงที่เธอปกปิดมา กำลังจะถูกเปิดเผย ฝนยังยืนเงียบอยู่ในอ้อมกอดของพ่อ น้ำตาของเธอไหลไม่หยุด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความเสียใจ มันคือความรู้สึกโล่ง โล่งที่ไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีก ประตูบ้านถูกเคาะสามครั้ง แรง หนักแน่น พ่อของฝนเป็นคนเดินไปเปิด ตำรวจสองนายในเครื่องแบบ ก้าวเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ คุณคือเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ ตำรวจพูดเสียงเรียบ แม่ผัวพยักหน้าช้า หาหะ พ่อของฝนหันมาทางตำรวจ นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านของลูกสาวผม เขายื่นโทรศัพท์ให้ ตำรวจรับไปเปิดคลิป ในนั้นมีภาพทุกวินาที ตั้งแต่ฝนถูกสั่งให้นั่ง จนถึงกรรไกรค่อยๆตัดผ่านเส้นผม ใบหน้าแม่ผัวไม่สามารถปฏิเสธได้ แม่ผัวหน้าซีดเผือด มือสั่นอย่างชัดเจน ฉันแค่สั่งสอนเธอไม่เคารพผู้ใหญ่ การสั่งสอนไม่ใช่การทำร้าย ตำรวจตัดบท เสียงนิ่งแต่เฉียบขาด ลูกชายยืนอึ้งอยู่กับที่ เขาไม่กล้ามองหน้าฝน เขาไม่กล้ามองแม่ตัวเอง ฝนหันมาทางเขาช้า หาหะ ดวงตาของเธอบวมแดง เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน พี่รู้ไหมตอนที่เงียบมันเจ็บยิ่งกว่าการตัดผม คำพูดนั้น ทำให้เขาก้มหน้า ไม่สามารถพูดอะไรได้อีก ตำรวจเริ่มจดบันทึก ขอหลักฐานเพิ่มเติม แม่ผัวพยายามพูดแทรก แต่ไม่มีใครฟังเธออีกแล้ว ในห้องนั้น ทุกอย่างเงียบลง มีเพียงเสียงพ่อของฝน ที่พูดกับลูกสาวเบา หาหะ พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่มีใครทำร้ายลูกได้อีก ฝนพยักหน้าเบา หาหะ น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่คราวนี้ มันคือน้ำตาแห่งความกล้าหาญ เสียงกุญแจมือคลิกเบา หาหะ ดังก้องในหัวใจของทุกคน แม่ผัวถูกพาตัวออกไป เธอไม่หันกลับมา ไม่มีใครส่งเธอออก ฝนยืนอยู่ข้างพ่อ เธอรู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ แต่เธอจะไม่เงียบอีกต่อไป ในวันนั้น ไม่ใช่แค่ผมที่ถูกตัด แต่เป็นเส้นแบ่งระหว่างอดีตและอนาคต ที่ถูกตัดขาดเช่นกัน เธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่เงียบอีกต่อไป แต่คือหญิงสาวที่ยืนหยัด และพร้อมต่อสู้ แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยบาดแผล และข้างเธอ ยังมีพ่อ คนเดียวที่ไม่เคยปล่อยมือเธอเลยแม้สักครั้งเดียว ฝนยืนมองบ้านหลังเดิม ที่เคยเป็นสถานที่แห่งความหวัง แต่กลับกลายเป็นคุกที่มองไม่เห็น วันนี้เธอรู้แล้วว่า เธอไม่ต้องทนกับมันอีก พ่อพาเธอเดินออกจากบ้าน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็มีความมั่นใจแฝงอยู่ในนั้น แสงแดดภายนอกอบอุ่น แต่ลมยังพัดแรง พัดผ่านผมที่สั้นเต่อของเธอ ทำให้ฝนรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ เธอยกมือแตะเส้นผมอีกครั้ง แต่มือของพ่อวางบนไหล่ เป็นแรงสนับสนุนที่หนักแน่น มันจะยาวใหม่เหมือนใจของลูก ฝนหันมามองพ่อ น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด มันคือความอบอุ่นที่เธอคิดว่าไม่มีวันได้สัมผัสอีก พ่อพาเธอไปขึ้นรถ ระหว่างทางไม่มีใครพูดอะไร แต่ในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ จนกระทั่ง พ่อหยิบแฟ้มบางอย่างจากเบาะหลัง วางลงบนตักฝน นี่คือหลักฐานที่พ่อรวบรวมมา ฝนเปิดดูอย่างช้า หาหะ ภายในคือภาพถ่าย ข้อความแชทที่แม่ผัวส่งให้คนอื่น พูดจาเหยียดหยามดูถูกและใส่ร้าย แม่พยายามทำให้ลูกอยู่ในบ้านนั้นแบบไม่มีเสียง แต่เธอทำผิดพลาด เธอคิดว่าพ่อไม่รู้อะไรเลย ฝนเบิกตากว้าง เธอไม่เคยรู้ว่าพ่อเธอติดตามเหตุการณ์อยู่ตลอด พ่อสืบทุกอย่างหลังจากวันแต่งงาน พ่อเห็นลูกเงียบพ่อก็เริ่มไม่ไว้วางใจ เธอซ่อนกล้องไว้ในห้องนอนลูกด้วย พ่อให้คนของพ่อติดกล้องอีกตัวไว้เงียบๆ เสียงของพ่อยังเรียบ แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่น ฝนสะอื้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะเธอไม่เคยรู้ว่า ความรักที่แท้จริงสามารถมาในรูปแบบของความเงียบและการเฝ้ามองได้เช่นนี้ เมื่อรถจอดหน้าอาคารสำนักงานทนายความ ฝนรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้น พ่อจับมือลูกสาวแน่น วันนี้ลูกจะพูด วันนี้ลูกจะไม่ยอมอีกต่อไป ฝนพยักหน้า แม้เสียงในใจยังสั่น แต่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินลำพังอีก เมื่อเธอก้าวเข้าไปในสำนักงาน ทุกก้าวเต็มไปด้วยอดีต แต่สายตาของเธอหันไปยังอนาคต เธอเล่าเรื่องทุกอย่าง ทีละคำทีละตอน เสียงของเธอสั่นในตอนแรก แต่กลับชัดเจนขึ้นเรื่อย หาหะ ทนายจดทุกคำ และย้ำว่าเธอมีสิทธิ์เรียกร้องความยุติธรรม ทั้งในฐานะลูกสะใภ้ และในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ฝนเงยหน้ามองกระจกที่ผนัง เธอเห็นตัวเอง ผมสั้นดวงตาแดงแต่แววตาแน่วแน่ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว เธอคือคนใหม่ ที่กำลังจะลุกขึ้น และสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอหันไปหาพ่อ และยิ้มทั้งน้ำตา หนูพร้อมแล้วค่ะพ่อ และวันนั้นเอง คือวันที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกตัดผมด้วยความโกรธ ลุกขึ้นมายืนหยัด พร้อมสร้างเรื่องราวของเธอขึ้นใหม่ ด้วยมือของเธอเอง ข้างนอกตึก ฟ้ายังครึ้มเล็กน้อย แต่มีลำแสงแทรกผ่านกลุ่มเมฆ เหมือนอนาคตของฝน ที่กำลังเริ่มสว่างทีละน้อย เมื่อลงจากสำนักงานทนาย ฝนรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองกลับมาอีกครั้ง เธอไม่ต้องซ่อนน้ำตา ไม่ต้องกลัวสายตาใคร และไม่ต้องอดทนกับความเงียบที่กัดกินใจทุกวันอีกต่อไป พ่อของเธอเดินเคียงข้างไม่พูดอะไร แต่ฝนรู้ดีว่าทุกก้าวที่เธอกำลังก้าวไป มีพ่อคอยเป็นกำแพงหนุนหลัง ขณะเดินไปที่รถ โทรศัพท์ของฝนสั่นเบา หาหะ เป็นเบอร์ของสามี เธอชะงักเล็กน้อย มองหน้าจอที่สว่างวาบ นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกดรับสาย เสียงปลายสายเงียบ แล้วจึงมีเสียงแผ่วเบาเอ่ยออกมา ฝนพี่ขอโทษ หัวใจของฝนสั่นไหว เธอหลับตาแน่น เสียงเขายังคงพูดต่อ พี่ไม่คิดว่าแม่จะทำแบบนั้น พี่ควรปกป้องฝนแต่พี่ทำไม่ได้ คำพูดของเขาเหมือนใบมีด ฝนกลืนน้ำตาไว้ ก่อนจะตอบเสียงนิ่ง ขอโทษมันไม่พอหรอกพี่ ตอนที่ฝนร้องไห้พี่อยู่ไหน ปลายสายเงียบไปอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา ฝนขอให้พี่ได้แก้ไขอะไรบ้าง ฝนไม่ตอบทันที แต่เธอพูดในสิ่งที่อยากพูดมาตลอด พี่ไม่ต้องแก้ไขเพื่อฝน แต่พี่ต้องแก้ไขเพื่อตัวเอง อย่าปล่อยให้ใครทำร้ายคนที่พี่รักอีก แม้คนนั้นจะเป็นแม่ของพี่เอง ก่อนเธอจะวางสาย เขาพูดเสียงสั่น ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่จะยืนข้างฝน ฝนไม่พูดอะไร แค่ยิ้มเศร้า หาหะ แต่มันสายไปแล้วพี่ แล้วเธอก็กดตัดสาย พร้อมปล่อยโทรศัพท์ลงบนตัก พ่อหันมามอง แต่ไม่พูดอะไร เพียงยื่นขวดน้ำให้ ฝนรับไว้ดื่มอึกใหญ่ แล้วพึมพำเบา หาหะ หนูไม่โกรธเขาแล้วค่ะ แต่หนูไม่กลับไปแล้ว รถเคลื่อนออกจากที่จอด เสียงล้อหมุนไปบนถนนเปียกฝน สายฝนเริ่มโปรยลงมา แต่ไม่ใช่ฝนที่เย็นเยือก มันชำระใจของเธออย่างอ่อนโยน ขณะมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ถือร่มเดินตามหลังแม่ เธอยิ้มบาง หาหะ นึกถึงวันที่ตัวเองยังเล็ก เคยจูงมือแม่แบบนั้น แต่ความรักบางอย่าง ไม่ได้อยู่ไปตลอด และคนบางคน ไม่สมควรอยู่ในชีวิตเราตลอดไป เมื่อกลับถึงบ้านพ่อ บ้านหลังเก่าที่เธอเคยเติบโต กลิ่นไม้และผ้าม่านยังคงเหมือนเดิม เธอเดินเข้าไปในห้องเก่า ที่ผนังยังมีภาพวัยเด็กของเธอแขวนอยู่ ฝนถอดเสื้อคลุมวางกระเป๋า แล้วนั่งลงหน้ากระจก มือเธอลูบผมสั้น หาหะ ในแววตานั้นไม่มีความเศร้าอีกแล้ว มีเพียงแรงใจที่ค่อยๆ สว่าง เสียงพ่อดังมาจากห้องครัว พรุ่งนี้เราจะไปที่ศาลนะลูก ทนายจะยื่นคำร้องทุกอย่างให้เสร็จ ฝนตอบรับเบา หาหะ และลุกขึ้น มองตัวเองในกระจกอีกครั้ง ครั้งหนึ่งเธอเคยกลัว เคยร้องให้กับผมที่ถูกตัด แต่ตอนนี้ เธอเห็นผู้หญิงที่ยืนหยัดได้ ผู้หญิงที่รอดพ้นจากความรุนแรงที่ซ่อนในบ้าน ผู้หญิงที่รู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การอดทนแบบเงียบ หาหะ แต่คือการลุกขึ้นและพูดว่า พอแล้ว คืนนี้ เธอจะนอนหลับในห้องของตัวเอง โดยไม่ต้องระวังหลัง และในความฝัน เธอจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอจะเป็นตัวของเธอเอง เป็นหญิงสาวที่กลับมายืนได้ แม้โลกจะเคยพยายามผลักเธอล้มหลายครั้งก็ตาม รุ่งเช้าในบ้านไม้หลังเดิม แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างบานเก่า กลิ่นขนมปังปิ้งและกาแฟหอมอบอวลทั่วห้อง เสียงวิทยุกลอเบาๆทำให้บรรยากาศอบอุ่น ฝนลุกขึ้นจากเตียง ยืนหน้ากระจก มองภาพสะท้อนของตัวเอง วันนี้เธอไม่แต่งหน้า ไม่ต้องปิดบังความเจ็บ เธอปล่อยให้ความจริงปรากฏบนใบหน้า เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีอ่อนกับกางเกงยีนเรียบง่าย แต่ในแววตา มีพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยมีมาก่อน เมื่อเดินลงบันได พ่อกำลังนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหาร สายตาอบอุ่นจับจ้องไปที่ลูกสาว รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขา พร้อมไหมลูก เสียงพ่อเบาแต่ชัดเจน ฝนพยักหน้า นั่งลงจิบกาแฟเงียบ หาหะ ก่อนจะพูดว่า หนูฝันถึงแม่เมื่อคืนนี้ค่ะ พ่อหยุดมือ เงียบฟังลูกสาว แม่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านนั้น ยิ้มให้หนูแต่น้ำตาไหล หนูอยากจะเดินเข้าไปกอดแม่ แต่ในฝันหนูเดินออกมาแทน เสียงของฝนแผ่วลง หนูคิดว่าฝนให้อภัยแม่แล้วนะคะ แม้แม่จะไม่เคยขอโทษเลยก็ตาม พ่อพยักหน้า ไม่พูดสักคำ เพียงวางมือลงบนมือของลูกสาว เป็นสัมผัสที่แทนถ้อยคำทั้งหลาย เมื่อออกจากบ้าน ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนยืนเงยหน้ารับแสงแดด ลมอ่อนๆพัดผ่านเส้นผมสั้น รู้สึกได้ถึงอิสระที่แท้จริง ศาลที่พวกเขาไปถึง เป็นอาคารสูงสีขาวสะอาด ผู้คนมากมายเดินผ่านไปมา บางคนถือแฟ้มหนาบางคนมากับทนาย แต่ฝนก้าวขึ้นบันไดอย่างมั่นคง ภายในห้องพิจารณาคดี เธอนั่งอยู่ข้างทนาย ตรงข้ามคือแม่ผัวและทนายของฝ่ายตรงข้าม บรรยากาศในห้องเย็นชา แต่หัวใจของฝนกลับอุ่นอย่างประหลาด เมื่อถึงเวลาพูด ฝนยืนขึ้น น้ำเสียงของเธอมั่นคง ดิฉันเคารพแม่ของสามีมาตลอด แม้ในวันที่แม่ดูถูกดิฉันทำร้ายดิฉัน ดิฉันยังไม่ตอบโต้ แต่วันที่แม่ตัดผมดิฉัน มันไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกาย มันคือการลบตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งออกไป ห้องพิจารณาเงียบลง ทุกคนฟังเสียงของเธอ เสียงที่เคยเงียบมานาน เสียงของคนที่เคยถูกบีบให้อยู่ใต้เงาของความกลัว วันนี้ดิฉันไม่ได้มาเพื่อแก้แค้น แต่ดิฉันมาเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีของดิฉัน และเพื่อให้คนที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ทำร้ายผู้อื่น รู้ว่ากฎหมายยังอยู่ แม่ผัวก้มหน้าไม่พูด แม้จะเคยเชิดหน้าท้าทายเธอทุกครั้ง แต่วันนี้สายตานั้นอ่อนแรง ผู้พิพากษาพยักหน้า บันทึกคำให้การ และรับเอกสารหลักฐานที่ฝ่ายทนายของฝนจัดเตรียมไว้ หลังการพิจารณา ฝนเดินออกจากห้อง แม้คดีจะยังไม่สิ้นสุด แต่เธอรู้ดีว่าเธอได้ชนะไปแล้ว ชนะความกลัว ชนะความเงียบ ชนะสิ่งที่ทำให้เธอไม่กล้ามองกระจกของตัวเอง พ่อเดินมาข้าง หาหะ เขาไม่พูดอะไรเช่นเคย แค่ยื่นน้ำขวดหนึ่งให้ ฝนหัวเราะเบา หาหะ พ่อรู้ไหมหนูไม่เคยกล้าพูดแบบนี้มาก่อน พ่อยิ้ม แต่วันนี้ลูกพูดออกมาแล้ว ลูกไม่ใช่เด็กหญิงคนนั้นอีกแล้ว เมื่อกลับถึงบ้าน ฝนเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าบางส่วน เปิดลิ้นชัก หยิบกรรไกรออกมา เธอยืนหน้ากระจก จ้องตัวเองนิ่ง แล้วใช้กรรไกรตัดปลายผมอีกเล็กน้อย คราวนี้ด้วยมือตัวเอง ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ว่าต่อจากนี้ ชีวิตของเธอจะไม่ถูกควบคุมอีก ฝนวางกรรไกรลง มองตัวเองในกระจกอย่างภาคภูมิ เธอไม่ได้ต้องการให้ใครมายอมรับอีกต่อไป เพราะวันนี้เธอยอมรับตัวเองแล้ว และจากนี้ไป ทุกย่างก้าวจะเป็นของเธอเอง ไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า เธอก็พร้อมเผชิญ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าครั้งไหนๆในชีวิต ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าปลอดโปร่ง แสงดาวพร่างพรายเต็มผืนฟ้า ฝนยืนที่ระเบียงบ้าน ลมเย็นพัดผ่านใบหน้า เธอหลับตาสูดอากาศเข้าปอดลึก หาหะ เงียบ แต่ไม่อึดอัด ความเงียบในวันนี้ แตกต่างจากทุกวันในอดีต มันคือความสงบที่เธอสร้างขึ้น ไม่ใช่ความเงียบจากการจำยอม เธอพึมพำกับตัวเองเบา หาหะ ฉันรอดมาได้ และฉันจะไม่ย้อนกลับไปที่เดิมอีก แสงไฟในห้องพ่อยังเปิดอยู่ เธอรู้ว่าเขานั่งทำงานอยู่เงียบ หาหะ เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ไม่เคยบ่นไม่เคยร้องไห้ให้เธอเห็น แต่เธอรู้ว่าพ่อก็เจ็บเหมือนกัน พ่อเสียแม่ไปตั้งแต่ฝนยังเด็ก เลี้ยงลูกสาวคนเดียว ด้วยความรักที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ เขาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ทุกการกระทำของเขา มันพูดแทนหัวใจทั้งหมด ฝนเดินกลับเข้าห้อง หยิบไดอารี่เล่มเก่าออกมา เป็นเล่มที่เธอเคยเขียนไว้ตอนวัยรุ่น เต็มไปด้วยความฝันความหวัง และความเศร้าเงียบที่ไม่มีใครเคยอ่าน หน้าแรกเขียนว่า ฉันอยากมีครอบครัวที่เข้าใจ อยากมีคนที่กอดฉันโดยไม่ต้องขอ อยากมีบ้านที่อบอุ่นเหมือนในหนัง เธอแตะปลายนิ้วที่ลายมือของตัวเอง รอยหยดน้ำตาเก่าๆยังเห็นอยู่บ้าง เธอปิดเล่มนั้นเบา หาหะ แล้วหยิบปากกาขึ้นมาเขียนเพิ่ม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความฝัน มันคือความจริงที่เธอสร้าง วันนี้ฉันลุกขึ้นได้ ฉันยืนด้วยขาของตัวเอง แม้โลกจะเคยพยายามกดฉันให้ต่ำลง แต่ฉันจะไม่ยอมอีกต่อไป เธอวางปากกา ล้มตัวลงบนเตียง ผ้าห่มผืนเก่ากอดร่างเธอไว้แน่น แต่เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้ว เช้าวันใหม่มาถึง พร้อมกับข้อความในโทรศัพท์ ข้อความจากสามีของเธอ แม่ยอมรับผิดแล้วฝน เธอยอมรับทุกข้อกล่าวหา พี่ไม่รู้จะบอกฝนยังไงนอกจากขอโอกาส ฝนอ่านแล้วเงียบ ไม่รู้สึกดีใจไม่รู้สึกโกรธ หัวใจเธอสงบนิ่งเหมือนน้ำใส เธอตอบกลับสั้น หาหะ ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฝนจะไม่กลับไปจุดเดิมอีกแล้ว เธอวางโทรศัพท์ลง ยิ้มออกมาอย่างเบาใจ ไม่ใช่เพราะเขาขอโทษ แต่เพราะเธอสามารถตอบกลับอย่างมั่นใจ โดยไม่สั่นไหว ในช่วงบ่าย เธอเดินทางไปที่ศูนย์ให้คำปรึกษาสตรี ที่นั่นมีผู้หญิงหลายคน บางคนยังร้องไห้ บางคนซ่อนแผลในใจไว้เงียบ หาหะ ฝนยืนอยู่หน้าห้อง ก่อนจะก้าวเข้าไป และเริ่มเล่าเรื่องของเธอ เสียงของเธอไม่ได้สั่นอีก เธอเล่าตั้งแต่ต้น เล่าถึงการแต่งงานที่เธอหวังว่าจะมีความสุข เล่าถึงการโดนดูถูก ทำร้าย และเล่าถึงวันที่มีกรรไกรจ่อผมของเธอ แล้วโลกของเธอพังลงในพริบตา ผู้หญิงหลายคนในห้องน้ำตาไหล แต่ในแววตาพวกเธอ เริ่มมีประกายของความกล้า เมื่อจบการพูด หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหา จับมือเธอไว้แน่น หนูกล้าแกร่งมาก ฝนยิ้ม หนูเคยไม่กล้าเหมือนกันค่ะ แต่บางครั้งการลุกขึ้นของเราอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นลุกขึ้นด้วย เธอใช้เวลาทั้งบ่ายในศูนย์นั้น ไม่ใช่แค่ให้คำปรึกษา แต่ฟังเรื่องราวของคนอื่น แบ่งปันกันในความเงียบที่เข้าใจกัน เย็นวันนั้น ขณะเดินกลับบ้าน เธอมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี เมฆเคลื่อนตัวช้า หาหะ แต่แสงอาทิตย์ยังลอดผ่าน เธอคิดกับตัวเอง ว่าชีวิตก็เหมือนท้องฟ้า แม้จะมีเมฆบัง แต่แสงก็ยังอยู่ข้างหลัง ฝนหยุดเดิน เงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง แล้วพูดกับตัวเอง ฉันชื่อฝน และฉันคือแสง หลังพายุของตัวเอง ค่ำวันนั้นบรรยากาศในบ้านอบอวลด้วยความสงบ เสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆคลอไปกับสายลมที่พัดผ่านม่านหน้าต่าง ฝนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม ในมือมีแก้วน้ำอุ่นและหนังสือที่เธอชอบอ่านตอนเด็ก เธอมองรอบบ้าน ทุกมุมล้วนมีความทรงจำ ทั้งสุขทั้งเจ็บปวด แต่มันไม่ใช่ความทรงจำที่น่ากลัวอีกแล้ว เพราะวันนี้เธอได้สร้างความทรงจำใหม่ขึ้นมา เต็มไปด้วยพลังความหวัง และการให้อภัย พ่อเดินมานั่งข้าง หาหะ เงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขายื่นอัลบั้มภาพเก่าๆให้เธอ ในนั้นมีภาพเธอสมัยเด็ก ภาพที่แม่ยังยิ้ม และครอบครัวยังอยู่กันพร้อมหน้า ฝนเปิดดูช้า หาหะ และวางมือเบาๆบนภาพของแม่ เธอพูดกับภาพนั้นในใจ หนูให้อภัยแม่นะ และหนูจะไม่ปล่อยให้เรื่องของเรากลายเป็นเงาในใจใครอีก เธอหันไปหาพ่อ หนูคิดว่าหนูอยากเริ่มเขียนหนังสือค่ะพ่อ เล่าเรื่องของหนูเผื่อใครสักคนที่กำลังเงียบอยู่จะกล้าพูดขึ้นมา พ่อพยักหน้า สายตาเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขาไม่พูดคำว่ารักออกมาตรง หาหะ แต่ฝนรู้ดีว่ามันอยู่ในแววตาคู่นั้นมาตลอดชีวิต คืนนั้น ฝนล้มตัวลงบนเตียง ผ้าห่มโอบร่างเธออย่างอ่อนโยน เธอปิดตาลงอย่างสงบ ไม่มีเสียงด่าทอไม่มีความกลัว ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าอีกแล้ว มีเพียงหัวใจดวงหนึ่ง ที่เคยแตกละเอียด และได้เยียวยาจนกลับมาเป็นรูปร่างใหม่ ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิม แต่เป็นผู้หญิงที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง และพร้อมจะใช้ชีวิต ในแบบที่เธอเลือกด้วยมือของตัวเอง ในความเงียบสงบของราตรี ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว เธอหลับไปพร้อมรอยยิ้ม และเรื่องราวของเธอ จะไม่จบลงแค่ตรงนี้ แต่มันจะกลายเป็นแสงสว่าง ให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังเดินผ่านความมืด เพราะในที่สุด ฝนก็ได้พบกับแสงของตัวเองแล้ว อย่างแท้จริง